The Touch เปิดรับ 2 ตำแหน่ง Content Creator และ Editor ใครสนใจฟังทางนี้ เราทำงานกันแบบโคตรทีมเวิร์กคอนเทนต์นะบุกน้ำลุยไฟกันสุดๆ หากเบื่อห้องทำงานอ่ะก็ลงมาคุยกันข้างล่างตึกได้ บรรยากาศโคตรชิลเหมาะกับการคิดงานมาก ในส่วนของ Editor เรามีคอมที่เร็วปรู๊ดปราดตัดต่องานชิวๆมีเพื่อนร่วมทีมให้คำปรึกษาหลายคน ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเดียวดายอยากพักสมองก็ลงมาที่คาเฟ่ข้างล่างได้ ของกินเยอะมาก ขนมปังโคตรเด็ด ตึกที่ทำงานอ่ะมีชื่อว่าตึก 111 ประดิษฐ์มนูธรรม อยู่แถวเลียบด่วนรามอินทราใกล้กับเซ็นทรัลอีสต์วิลล์บรรยากาศ cool มีร้านข้าวด้งชับบี้ บรรยากาศใต้ตึกอ่ะคือชิลเวอร์ มีมุมแชร์ภาพสวยๆเพียบ ทำงานที่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าจะผอม มีตู้เซเว่นให้บริการ 2 จุด เวลาประชุมก็อย่างที่เห็นเลย ของกินเพียบ ไม่มีคำว่าเครียด ขอคนที่มีคุณสมบัติ ดังนี้ สามารถ create content ได้อย่างสร้างสรรค์ เสพคอนเทนต์เยอะๆ ตามสถานการณ์ปัจจุบันให้ทัน ในส่วนของ Editor สามารถเล่าเรื่องราวได้ดี ทำงานตามที่กำหนด มีความรับผิดชอบ ใครสนใจส่งเรซูเม่มาได้ที่เมล